สวัสดีจ้า บ่สุผู้สุคนพี่น้อง มาทุ่งไฮ่ทุ่งนาจ้ะ บ่ได้เข้าป่าเด้อ พ่อใหญ่ลาวพาข้อยมาทุ่ง สิมาอัดน้ำ มาปิดน้ำ หม่องเป่งน้ำออก หม่องเกี่ยวข้าวนั่นก็เลยสิมาปิด น้ำกำลังมี เดี๋ยวน้ำสิบ่มีขังข้าว พ่อใหญ่ลาวย่างไปก่อนข้อยหรอก ลมเย็นเซื่อยๆ มาทุ่งไฮ่ทุ่งนาก็ได้ ยุงก็บ่มี เออ ขวางง่าไม้ล้ม น้ำเริ่มมีแล้ว น้ำเริ่มมีแล้ว ไฮ่เทิงๆ พุ้นเนาะ ข้าวตายเป็นเดิ่นไปเดิ่นอยู่ น้ำมาก่อน น้ำข้าวบ่ทันใหญ่ น้ำขัง น้ำท่วม โอ้ ง่าไม้ ขาบ่ตาย ก็เป็นยา เอายาฆ่าไผ่เขาก็มาห้อย เอาตัดออกให้ก็ได้ โอ้โห แต่เก่าเฮาสอนฮวกอยู่ไฮ่นาไฮ่นี่ล่ะ ปีนี้บ่ได้สอนฮวกเลย ปีนี้บ่ได้สอนฮวกเลย น้ำมันขังช้าโพด เดี๋ยวข้อยสิย่างลัดไปทางนี้ โอ้ย นี่นาเขาเจ้า เขาเจ้าหัวตะวัน นาข้างกันนี่ล่ะ เออ โอ้ย ไปสิตกคันแท้ แต่ละแน่ค่ะสามี ข้าวโพดข้อยมาปลูกไว้ ใหญ่แล้วพี่น้อง เกิดแล้ว คือสิได้กินหน่วยดอก กินฟัก เว้าผิด นี่ คือบ่ดกหญ้าออกแน่ว่าติ คันเอาหญ้าบังไว้จั่งซี้ละต้นเพิ่นจั่งสิใหญ่ กะว่าต้นใหญ่จักหน่อย เพิ่นบ่มีศัตรูพืชแล้วจั่งสิมาถอนหญ้าออกพี่น้อง เดี๋ยวให้หญ้าเพิ่นบัง บังนก บังตั๊กแตน บังอิหยังไว้ซะก่อน ใหญ่จักหน่อยจั่งมาดกหญ้าออก เอาปุ๋ยมาใส่เนาะ โอ้ย เกิดดีตัวล่ะ นี่เกิดดีอยู่ เฮ้ย สิได้ต้มอยู่ตัวนี่ ยาวไปเลยเหรอพี่น้อง ตามคันแท่นาเขาปลูกไปสุดพุ้น <laughs> บางหม่องก็เกิด ต้นสองต้น บางหม่องก็เกิด ข้อยหว่านเผื่อ ใส่เผื่อ ก็เลยหลายที่จักหน่อย ยามนั้นคันต้นใดเพิ่นบ่สมบูรณ์ก็จั่งค่อยมาถอนออก ครึมๆ เด้มื้อนี้ ครึมๆ ห่างจักหน่อย ปีนี้จ้างคนมาหว่านข้าวซอย เพิ่นอยากหว่านห่างจักหน่อย คันบางหม่องมันบ่เกิดมันก็เป็นเดิ่นจักหน่อยอยู่ เขาเจ้าบ่หว่านเผื่อคือข่อยหั้นนะ ก็บอกเขาเจ้าอยู่เด้ว่าหว่านจั่งใดจั่งใด บัดนี้นาเขาเจ้ามันนาลุ่ม เขาเจ้าเคยหว่านห่างหั้นนะ เขาเจ้าก็เลยเคยมือ อันมาหว่านนาเฮาแบบนาดอนบัดนี้ มันก็เลยอยาก ในความรู้สึกข่อยว่า อาจสิพอดีเขาเจ้าล่ะ แต่ว่าสำหรับข่อยมันอยากห่างจักหน่อย สับเอาหน่อไม้ก่อนพี่น้อง ฮอยคนมาลักสับหน่อไม้ข่อย มันพวมสิเกิด ฮอยคนมาลักสับพุ้นหน่อหนึ่งทางในพุ้น แล้วสิถ่ายหน่อนี้ให้เจ้าเบิ่ง โอ้ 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 มดเอ้ย มดแดง เออ เออ โอ้ย มดแดง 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 มดเอ้ย มดแดง โอ้ย เออ โอ้ย โอ้ย มดแดงพี่น้อง มดแดงรุมเขาแล้ว กระต่าหน่อยกระต่ามัน อ่อนๆ อ่อนๆ ลูก โอ้ย เออ เอ้ย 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 เบิ่งฮอยคนสับเอา มุ่นอุ้ยปุ้ย โอ้ย พุ่น พุ่นน่ะ ฮอยคนเอา เฮ้ย หน่อนี่คืออยู่ในแท้เนาะ อึ๊บ อู้ อ่อนๆ เลย อู้ โถ มดแดงกะหลาย เอ้ย พี่น้อง พี่น้อง มดแดง มดแดงไฟอย่างดี เออ กัดเจ็บ กัดปวด กัดทรมาน กัดท้อง เออ ผู้ใดแพ้ก็บวมขึ้นเลยล่ะพี่น้องเอ้ย อุ๊ย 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 เอ้ย เอ๊ะ แล้วเนี่ยมันงามแท้เนาะ เห็นบ่ล่ะพี่น้อง เห็นอยู่ดอกเนาะ มดแดงพุ้นน่ะ ไต่ยาวๆ เป็นฝูงเลยพี่น้องเอ้ย พุ้นหน่อหนึ่งอยู่ในๆ พุ้นเห็นเลย เขาสิเอาได้ เออ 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 ไป โอ้ย เออ เบิ่งมดแดง มดแดงเกาะแข้งเกาะขา เอ้ย ตอดแขนขาละฮ้องเอื้อ ฮ้องเอื้อ เอ้ย อุ้ยหนอ อุละหนอ อุละหนอ เฮ้ย เห็นดอกเนาะ โอ้ย มีดก็บ่อยากให้ออกกล้องปานใดเด้ ก็ยังอยากออกนำอยู่มีดก็เลย โอ้ย เอาอีกเต้าหนึ่ง บ่ได้แพงดอกพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ก็ได้ นั่น คนนั้นมาหา คนนั้นไกลไปไกลมา แต่มาไฮ่มานา เขาเจ้าก็มาหาอยู่หากินเนาะ ตัดหน่อไม้ไปแกง กอนี่ไปแกงกันนะ เขาเจ้าก็ว่า โอ้ย ขาวจั๊วะ สวยงามตามท้องเรื่องนะจ๊ะ อุ บ่ไทยกับบ่ซัด พอดีกว่า พอแล้วนะจ๊ะ เฮ้ย สี่หน่อ สี่หน่อ ห้าหน่อ พุ้น หน่อนางดินกำลังโผล่อีกสองหน่อ สามหน่อ สิเหลือคนสามบ่บุล่ะ ผู้ใดกายมาก็สิมาสับเอาอีก คนกายไปกายมา มันอยู่ใกล้ทางเนาะ ตก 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 ตก